มื้อนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นครับ เราจะมากินร้านที่เรียกว่าเป็น the best ในขอนแก่นเลยนี่ก็คือ ร้านประสิทธิ์ในตำนาน
โภชนา
ประสิทธิ์โภชนา ร้านนี้เรื่องราวน่าสนใจมาก อดีตประมาณ ห้าสิบ ปี เจนที่ สาม แล้ว แล้วเป็นร้านในขอนแก่น เป็นร้านแบบ street นะ ที่มีมิชลินไกด์ด้วย ประสิทธิ์โภชนา โอ้โหน่ากินมากทุกคน มาดูดิว่าตำนานเป็นจริงเปล่าคือไฮไลท์น่าจะเป็นตัวนี้เนื้อเสือย่างมาสไตล์ฝรั่งเลยนะ grilled garlic คล้ายๆกับสไตล์ฝรั่งนะมีรส
โอ้ขอบคุณค่ะ
เออมีแจ่วขมกับแจ่วเปรี้ยวนะครับ เขาทำแบบสดๆทุกเช้าปึ๊บ
โอ้โห
มันหอมตัวมันมากครับ แล้วก็หอมข้าวคั่ว สิ่งหนึ่งที่เสน่ห์ของเนื้อไทยนะคือมันได้เคี้ยวครับ มีความสู้ฟัน มีความเด้งสู้ลิ้น โอ้โห นี่ ซึ่งเสน่ห์จะแตกต่างจากเนื้อต่างประเทศตรงที่ว่าถ้าเป็นเนื้อต่างประเทศเนี่ยมันมันจะไปแทรกเข้าไปในตัวเนื้อ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเนื้อเสือของเราเนี่ย ตัวเนื้อจะไม่มีมัน มันจะแยกออกมาเลย เนี่ย เนี่ยคือมันตรงนี้อืด โอ้ เยอะ โอ้โหพรฮับเลยครับพรฮับ หลายคนครับ หลายคน อืมสักคำหนึ่ง
กินเยอะๆมันมันอ่ะ เออ มา
โคตรอร่อยเลย
ปึ๊บ ปึ๊บ ตัวใครตัวมันแล้วนะครับผู้ชมทางบ้านครับ
ข้าวแบบหอมกระเทียมมาก
ของมันเนื้อสุดยอดปึ๊บพรฮับ
ขออนุญาตกินคำปุ่มนะคะ
วัด
นี่แหละกะเพราที่ถูกต้อง
เออ กะเพราเนื้อไข่เป็ดฟองโตๆรสชาติจัดจ้านอร่อย
เจาะไข่แดงไม่เป็นเลย
โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยิ้ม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  ดีมากดีมากครับ
ไป
โอ้ย
มันดีอ่ะเป็นลิ้นที่ดีน่าจะได้รับการบริหารมาอย่างดี
เอาเอาไหมไป ที่ว่าลิ้นเนี่ยมีความคล้ายๆกับวากิวนะครับไขมันมันจะแทรกแล้วมันจะนุ่มแต่ถ้าเป็นพวกเนื้อเนี่ยมันจะสู้ฟันหน่อยนึงไส้กรอกอีสานเขาบอกไม่เปรี้ยวนะครับ
เผ็ดนะคะพี่กันเนี้ย
อืมกรอบสดชื่นเนื้อใน
รสชาติเขาเหมือนเบา
สุดท้ายแล้ว คือมันก็เป็นต้มแซ่บไม่ขมเปรี้ยวๆรสชาติทุกอย่างจะเบาหมดรสชาติไม่ได้แบบว่าไม่ได้แรงอร่อยมากเนื้อเด้ง สู้ฟันอ่ะ ทุกคน
โอ้โหอันนี้ก็อร่อยอะไรนี่
อะไรดี
น่องลายอะไรสักอย่างนี่แหละใช่ไหมอันนี้ก็ดีเลยอย่างลั่นเลยเมื่อกี้
ลาบลาบ